นี่แหละค่ะ ตอนนี้ก็ได้อยู่คำชะโนดแล้วเด้อค่ะ กำลังสิเข้าไปไหว้ปู่ค่ะ นี่ค่ะน้องภูมิค่ะ นี่ค่ะ น้องภูมิไหว้ปู่ ไหน ไหว้ปู่สิ ค่ะ บรรยากาศค่ะ นี่ค่ะ ต้นชะโนด เอาถือนะ ถือให้แม่นะ จับกล้องนี่ จับกล้องนี่ ในป่าน่ะ ห้วย มา นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ได้อยู่กับน้องภูมิค่ะ อยู่ในคำชะโนดเด้อค่ะนี่ บรรยากาศสวยๆ ค่ะ สดๆ ค่ะมื้อนี้ นี่ค่ะ น้องภูมิก็ได้วิ่งไปกับอ้ายเด้อค่ะ อ้ายแปลว่าพี่ชายเด้อค่ะ ภาษาไทย พี่ชายน้องภูมิค่ะ นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง อยากให้ได้ชมนำกันค่ะ สำหรับผู้ใดบ่เคยมา อยากมาเที่ยวคำชะโนดก็แวะมากินข้าวร้านอาหารคุณยาย ศูนย์อาหารบ้านดุงได้เด้อค่ะ อยู่ที่อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีนะคะ คำชะโนด เป็นสถานที่ท่องเที่ยวศักดิ์สิทธิ์ค่ะ นี่ค่ะ น้องภูมิก็ได้เดินกับพี่ชายเด้อค่ะ นี่ค่ะ ถนนเป็นสะพานไม้ค่ะ สะพานไม้เดินไปไหว้ปู่ จะมีสะพานไม้ล้อมรอบในคำชะโนดเลยนะคะแต่ว่าทางเขามาจะเป็นสะพานที่ว่ามีพญานาคสองข้างเลยค่ะ มีรูปปั้นพญานาคสองข้างเลยค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นอารมณ์ดีค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นเห็นใบไม้ใบนี้ตกว่าแม่นเพิ่นอยากบอกบ่ นี่ค่ะ เดี๋ยวเบิงอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่ได้กลับมาย่างเบิง นี่ค่ะ นี่ค่ะ มามาเดี๋ยวแม่ไป <laughs> นี่ค่ะ น้องภูมิค่ะ มา มา บอก นี่ค่ะ น้องภูมิก็ได้ค่ะ ทุกครับปูเราได้ค่ะ
เนี่ย ทุกครับปูไหม ทุกครับ
ไปก่อน
ครับก่อนลูก ครับ ไป ไป ไปเดิน เดินทีนี้
ค่ะ ตอนนี้ก็ได้อยู่ในคำชะโนดค่ะ ร่มเย็นค่ะ เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ นี่ค่ะ กำลังสิพาน้องภูมิไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ พ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกท่านค่ะ น้องภูมิจะไปไหว้ปู่ค่ะ บ่ได้บอกยากแม่ค่ะ เพิ่นเห็นเพิ่นว่าปู่เพิ่นก็ไหว้เลยแม่ค่ะ นี่ค่ะ น้องภูมิค่ะ ครับก่อน เอา มันคือเฮ็ดแวงสี่เบล บาทว่าซั่น พอแล้ว พอแล้วเบล อย่าให้มันไปเฮ็ด
ที่เนี่ย 60
อันตัวเดียวกันเลยค่ะ น้องภูมิจับเหรียญอยู่ในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์มาเด้อค่ะ ได้ 60 ค่ะ พ.ศ. ซึ่งตรงกันกับที่น้องภูมิจับลอตเตอรี่ให้แม่เลยเด้อค่ะ 60 กับ 90 ตัวเดียวกันค่ะ นี่ค่ะ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะ พ่อแม่พี่น้อง นี่ค่ะ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ นี่ค่ะ บรรยากาศ นี่ค่ะ
นั่นไปกับป๊าป๊า
มาขอเงินนะ เหรียญบาท เอา เดี๋ยว เดี๋ยว อ้าย เดี๋ยว น้องภูมิจะไปจับ
เอา มันเป็นเพิ่นไหว้ เพิ่นไหว้เป็นรอบอยู่นู่น
นี่ค่ะ น้องภูมิก็ได้อยู่กับช้างเด้อค่ะ ช้างอายุ 59 ปีค่ะ ถือว่าช้างใหญ่มากเลยค่ะ <laughs> นี่ค่ะ น้องภูมิค่ะ
พอแล้ว พอแล้วลูก ไป
ตอนนี้ก็จะพาน้องไปปล่อยปลาค่ะ ไป บ๊ายบายช้างก่อนเร็วๆ บ๊ายบายช้างก่อน
ครับด้วย ครับด้วย
บ๊ายบาย
ก่อน ครับ
นี่ค่ะ ได้พาน้องภูมิมาปล่อยปลาแล้วเด้อค่ะ เมื่อกี้ยากหลาย ย่านตกน้ำกับพองพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยปล่อยแล้วค่อยมาถ่ายสันดี นี่ล่ะค่ะ น้องภูมิก็ได้เบิ่งปลาค่ะ นี่ค่ะ น้องภูมิค่ะ นี่ค่ะ เขตอภัยทานเด้อค่ะนี่ นั่นเห็นบ่ค่ะ ทูบปูบ่ได้บอกยาก ไหนปูอยู่ไหน ปูอยู่ไหนลูก หือ ท่านก็บ่ค่อยสบายค่ะพ่อแม่พี่น้อง เป็นหวัด ได้พามาปล่อยปลาวันเกิดค่ะหนู ปลาเยอะมากเลย กบก็ตั้งหลายค่ะ นี่ค่ะ กบ <laughs> เห็นเหลืองๆ อย่างนั้นกบเบิดได้เลยค่ะนะ อบอบ ว่าซั่น อบอบ อบอบค่ะพ่อแม่พี่น้อง อบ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  นั่น นี่ค่ะ น้องภูมิเฮากับเบิ่งปลาค่ะ เสริมดวงเสริมบารมีค่ะ
ใช่ลูกใช่
นี่ค่ะ คำชะโนด บรรยากาศข้างนอกเด้อค่ะนี่ บรรยากาศข้างนอกของคำชะโนดค่ะ เมื่อกี้ที่ถ่ายไปก็เป็นข้างในเด้อค่ะ นี่ค่ะ เป็นเกาะกลางน้ำเด้อค่ะ ก็แปลกอยู่ น้ำมีทั้งใต้เป็นแบบพื้นดินแหละค่ะ แต่ว่ามีน้ำซึมตลอด ความเชื่อว่ามีพญานาคอยู่ในนั้นค่ะ ค่ะ ถ่ายบรรยากาศมาฝากพ่อแม่พี่น้องค่ะ สำหรับผู้ใดอยากมาเที่ยวก็มาได้เด้อค่ะ อยู่ที่จังหวัดอุดรธานี อำเภอบ้านดุงค่ะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำหรับนักท่องเที่ยวต่างจังหวัดก็มาได้ค่ะ นี่ค่ะ
อุ้มก็บ่ได้